English with Kru Taew
Hi my students สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาพบกับคุณครูปวรรณท่าทรายในรายวิชาภาษาอังกฤษอีกเช่นเคย ในสัปดาห์นี้นะคะจะมีวันสำคัญอีกหนึ่งวันค่ะ คือวันแม่แห่งชาตินั่นเอง คุณครูก็เลยจะพานักเรียนมาเรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับวันแม่กันค่ะ ไปติดตามกันเลยค่ะ
In Thailand, Mother's Day is celebrated on August twelfth. ในประเทศไทยวันแม่จะตรงกับวันที่ สิบสอง สิงหาคมค่ะ ความหมายของแม่ แม่ หมายถึงผู้หญิงที่เป็นผู้ให้กำเนิดแก่ลูก แม่ เป็นคำที่ลูกเรียกผู้หญิงซึ่งเป็นผู้ให้กำเนิดตน และแม่คือผู้หญิงที่มีครอบครัว บางครั้งอาจจะใช้คำว่า มารดา หรือมารดอน ดอกไม้ที่ใช้แทนสัญลักษณ์ของวันแม่ ดอกไม้ที่ใช้แทนสัญลักษณ์ของวันแม่คือ ดอกมะลิ เพราะเป็นดอกไม้ที่มีสีขาวบริสุทธิ์ เปรียบได้กับความรักอันบริสุทธิ์ลึกซึ้งที่แม่มีต่อลูก เป็นความรักที่เปี่ยมไปด้วยความเมตตากรุณาที่ไม่มีที่สิ้นสุด รักโดยไม่มีข้อแม้ และเป็นความรักที่ยั่งยืน Her Majesty the Queen's Birthday วันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีนาถ คำศัพท์น่ารู้ Vocabulary Mother's Day M O T H E R S D A Y Mother's Day วันแม่ Love L O V E Love รัก Present Present P R E S E N T Present ของขวัญ Jasmine Jasmine J A S M I N E Jasmine ดอกมะลิ Garland Garland G A R L A N D Garland พวงมาลัย Proud Proud P R O U D Proud ภูมิใจ Card, card, C A R D, card การ์ด Idea, idea, I D E A, idea ความคิด Paper, paper, P A P E R, paper กระดาษ Cut, cut, C U T, cut ตัด ทบทวนกันอีกครั้งนะคะ Listen and repeat after me. Mother's Day วันแม่ Love รัก Present ของขวัญ Jasmine ดอกมะลิ Garland พวงมาลัย Card การ์ด Idea ความคิด Paper กระดาษ Proud ภูมิใจ Cut ตัด Your homework การบ้านของนักเรียนในสัปดาห์นี้นะคะ ให้นักเรียนจดคำศัพท์ทั้งหมด สิบ คำด้านล่างนี้ ลงในสมุดของนักเรียนนะคะ หลังจากนั้นให้นักเรียนหัดสะกด อ่านและแปลคำศัพท์ เมื่อคล่องแล้วให้บันทึกวิดีโอส่งคุณครูเช่นเดิมค่ะ การบ้านอย่างที่สองนะคะ ให้นักเรียนทำการ์ดอวยพรให้คุณแม่ พร้อมทั้งถ่ายรูปคู่กับคุณแม่มาส่งคุณครูด้วยนะคะ กระดาษที่นักเรียนจะใช้ทำการ์ด คุณครูอนุญาตให้ใช้สมุดวาดภาพเล่มเล็ก ดึงออกมาหนึ่งแผ่น แล้วทำเป็นการ์ดตามความชอบของนักเรียนได้เลยค่ะ ส่วนประโยคที่จะใช้เขียนในการ์ดนะคะ คุณครูมีตัวอย่างประโยคภาษาอังกฤษให้นักเรียนสองข้อค่ะ ดังตัวอย่างด้านล่างต่อไปนี้ ข้อที่หนึ่ง อ่านตามคุณครูนะคะ I love mom. I love mom. ฉันรักแม่ ตัวอย่างประโยคข้อที่สองค่ะ Happy Mother's Day สุขสันต์วันแม่นั่นเองค่ะ หรือนักเรียนจะเลือกทั้งสองประโยคไปเขียนก็ได้เลยนะคะ สุดท้ายแล้วอย่าลืมตกแต่งให้สวยงามพร้อมทั้งระบายสีด้วยนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ ในสัปดาห์นี้เราได้เรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับวันแม่ไปแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมท่องคำศัพท์ส่งคุณครู แล้วก็ทำการ์ดมาอวดกันนะคะ ว่าของใครจะสวยที่สุด แล้วอย่าลืมถ่ายรูปส่งลงมาให้คุณครูดูในกลุ่มไลน์ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ Goodbye.